พี่ดิวก็ซื้อเสื้อที่รักพี่ดิวไม่ได้อยากจะอวดรวยนะ
ไม่สีแดงไม่ได้
ยังไงคะ
สามตัวร้อยต่อได้ไหมอ่ะ อุ้ยนี่ พี่ต้องใส่สีนี้
ถูก
ถูก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ
ไหน
ครับสามตัวร้อยเหรอแม่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ทุกคนดูนะเสื้อตัวละสามสิบห้าบาทพี่ดิวขออนุญาต ใส่ทับเลยได้นะ
อืม ได้
มันสิบ้อนตัว ไม่ร้อน ขออนุญาตเปลี่ยนนะแม่ สีแดง
โอ้
ตัวละสามสิบห้าบาทเป็นไงทุกคน สวยไหมเนี่ยไปดูป้ายดิลูก
สามสิบห้าบาทเท่านั้นเสื้อพี่ดิว
สามสิบห้าบาท ไม่เชื่อไหมทุกวันนี้ชอบใส่เสื้อแบบเนี้ย มันใส่สบายอู้ ผ้าดีมากเนาะพี่กอบ ดี จบเลย จ่ายตังค์แม่ปะ สามสิบห้าบาทปะ ทุกคนเป็นไงครับ ซื้อได้นะครับสามตัวร้อยครับสามตัวร้อย พ่อค้าก็ใส่ตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ สวยๆเลยครับเลือกได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามสามตัวร้อยนะเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องแพงหรอกทุกคนถ้าใส่แล้วมันสวยก็คือจบ สามสิบห้าบาทสามตัวร้อยครับ
อืม
อู้ เสื้อผ้าเรายังไม่เก็บเข้าอ่ะ นี่ทุกคนก่อนจะกลับกรุงเทพนะครับ ไอ้ผาแดงซื้อกับข้าวมาฝากแม่เรียบก่อน หลายอย่างเลยมีกุ้งมีอะไรด้วย ฝากแม่กินกินข้าวแรง นี่ครับเอ้า
สวัสดีครับ
นี่ครับอ่ะถือได้บอ ไหน นี่จะกลับแล้วซื้อกับข้าวมาฝากแม่นะครับทุกคน
ค่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภา ต้องบอกวันและเวลาเพราะมิจฉาชีพเยอะ อ้าวหอม ถือช่วยยายเลย น้ำหอมถือช่วยยาย โอเคไหมนี่อ่ะหนูถืออันนี้
โอเค
ถือกุ้ง
อ่า
ดื้อไหมครับดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
ดื้อไหม
ไม่ครับ
ไม่ดื้อครับ
เอออ่ะ
มา
ถือช่วยยาย
มา มา
เออเดี๋ยวพี่ดิวกลับแล้ว
มานี่เดี๋ยวยายแบ่งให้อ่ะ
ป้าดิวกลับแล้วจุ๊บก่อนแล้ว
ครับ จุ๊บจุ๊บเร็ว
พอจุ๊บก่อนนี่จุ๊บแก้มก่อน
โอ
หนึ่ง้
ย
เออ bye bye อะ
bye bye แล้ว bye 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 ยกมือ
bye bye
bye bye ก่อน bye bye สองมือเลย bye
สวัสดีครับก่อนสวัสดี
เออใครจำน้ำหอมได้น้ำหอมก็อยู่กันกับแม่เรียบอยู่กันกับแม่ดานี่แม่ยายยายดาคน
bye
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลี้ยงนี่เห็นไหม ไม่ดื้อนะ
ครับ
ครับ
เออ
ไม่ดื้อครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
กิน แบ่งแบ่งยายดาไปน้ำนี่มีกับผงกับเข่า
ได้ครับได้ครับ ได้เดี๋ยวยายแบ่งให้
เราเจอกันนะ
bye bye เดี๋ยวเจอ กัน bye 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 ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
bye bye เดี๋ยวเจอ กัน bye bye มา
สวัสดีครับ
bye bye จ้า
อื
พี่ดิวต้องไปสนามบินแล้ว
ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันวันที่หก
โอเค
เดี๋ยวพาไปด้วย
บังไฟสุวรรณภูมิ
บังบังไฟรถแห่
โอเค
พ่อกันพ่อกันเด้อ
โอเคครับ
เออ
ค่ะ
ขันมีอย่างก็โอนผ่านบัญชีเออ
ไว้เจอกันค่ะ
เจอกัน
ค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดีโชคดี
เจอกันทุกคน
ดีหน้าโชคดีนะดีหน้าสวัสดีค่ะ